3 ธุรกิจนะคะที่คุณสามารถเริ่มต้นได้บนธุรกิจออนไลน์นะคะ อยากเริ่มธุรกิจออนไลน์นะคะ เริ่มแรกเราจะเริ่มยังไงนะต้องบอกว่าธุรกิจออนไลน์จริงๆแล้วมันมีหลายประเภทมากเลยนะคะ ที่เราสามารถเริ่มต้นได้การรับสินค้าเข้ามาจำหน่ายนะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Facebook หรือ Marketplace นะคะ คุณสามารถทำได้นะคะ ต่อมาอีกแบบหนึ่งนะคะ การขายคอร์สออนไลน์ การทำคอร์สสอนออนไลน์ ในเรื่องที่คุณถนัดนะคะ แบบนี้ก็เป็นธุรกิจออนไลน์ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ อันที่3นะคะ อีกช่องทางที่คุณทำได้นั่นคือ การเป็นนายหน้านะคะ นายหน้าธุรกิจต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการขายบ้าน การขายรถหรือว่าเป็นตัวแทนสินค้า ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนประกันเองก็ได้นะคะ เพราะการที่เราสามารถใช้ออนไลน์เข้ามาเป็นสื่อ เพื่อทำ personal brand ให้กับตัวคุณ เป็นไงคะ ช่องทางออนไลน์สามารถเริ่มต้นได้ง่าย ๆ ที่คุณเองก็สามารถทำได้จากสิ่งที่คุณมีและคุณถนัดนะคะ เวลาที่คุณมีอาจจะต้องทำงานประจำแต่ออนไลน์ก็สามารถเป็นอาชีพเสริมให้คุณได้นะคะ ลองเริ่มต้นแบบนี้นะจากไอเดียที่เอสให้นะคะ ทั้ง 3 ไอเดีย และก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ในการเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แบบนี้และสามารถติดตาม S ได้นะคะ ในช่องทาง YouTube นะคะโค้ช S Online Shortcut Instagram Online Shortcut ค่ะ และถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะคะ อยากพูดคุยก็ทักไปได้ที่ @onlineshortcut นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ